สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเย็นแบบนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ถือว่าวันนี้นะครับยังคงต้องเกาะติดเรื่องของการบ้านการเมืองโดยเฉพาะปัญหาในโครงการรับจำนำข้าวที่ฝากฝั่งรัฐบาลพยายามจะหาทางในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการระบายข้าว
ครับ
ในสต็อกวันนี้ทางด้านกระทรวงพาณิชย์
มีการประมูล
จัดการประมูลข้าวในสต็อกประมาณ 240,000 ตัน
ครับ ครับ
เป็นการประมูลตลาดล่วงหน้า
ใช่เรียกว่า AFET
ใช่เกิดขึ้นที่กระทรวงการคลังครับโดยทางด้านกรมการค้าภายใน
ครับ
ได้จัดประมูลขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีเขาเรียกว่าภาคเอกชนไปร่วมที่จะรอประมูลข้าวในโครงการดังกล่าว
ใช่ มีผู้คนอยากจะช่วยเยอะในการระบายข้าวให้รัฐบาล
ใช่
แต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่ารักชาวนารักนักรักหนา ไปตัดไฟ
กลุ่มกปปส.จากสวนลุมพินี
ครับ
ประมาณ 1,000 คน
ครับ
ไปสมทบให้กำลังใจชาวนาที่อยู่หน้ากระทรวงการพาณิชย์
อืม ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาจะไปปิดกระทรวงพาณิชย์ด้วย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่มีการไปปิดการประมูล
อืม ครับ
ที่เกิดขึ้นที่กระทรวงพาณิชย์ด้วย
ซึ่งมันแปลกไงคือจริงๆเราควรต้องให้มีการประมูลใช่ไหมเพื่อระบายข้าวออกจากสต็อกไปก็ได้เงินได้ทองกลับมาเพื่อไปให้ชาวนาในการโครงการจำนำข้าวตามใบประทวนที่รัฐบาลมีหนี้กับชาวนาอยู่ไว้
ครับ คือ ใช่คือถ้าเกิดจำกันได้ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านกปปส.เคยเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งระบายข้าวเขาบอกว่ารัฐบาลไม่ควรที่จะกู้เงิน
อืม ครับ อืม
ควรที่จะระบายข้าวในสต็อกที่มีเป็นจำนวนมาก
ครับ
แต่พอรัฐบาลเริ่มโครงการเริ่มการระบายข้าวเริ่มการประมูลสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้คือการไปปิดล้อมไปตัดน้ำตัดไฟไม่มีการประมูลเกิดขึ้น
อืม ครับ คือมันป่วยหรือเปล่าไม่รู้
หมายความว่าไงอาจารย์
คือไบโพล่าไงคือ ช่วงหนึ่งเป็นดีช่วงหนึ่งเป็นคนไม่ดี งงงอยู่
ครับ
แล้วก็โอ๋กันนักหนาว่าชาวนาต้องช่วยเหลือต้องหาเงินมาให้ชาวนาพอเขาจะหาเงินมาให้ชาวนาก็ไม่ให้เขาหา อ่าตัดเชือกเขาเฉยเลย
นั่นสิฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นกลายเป็นคำถามว่าชาวนาที่ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.ในวันนี้เป็นชาวนาจริงหรือไม่
ครับ เออจริงๆต้องเอาใบประทวนมาดูครับ
พวกคุณถือใบประทวนหรือเปล่า ใช่เพราะว่าการที่ไปปิดล้อมไม่ให้มีการประมูลเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเป็นการปิดกั้นไม่ให้รัฐบาล
อืม
หาเงิน
ครับ
มาจ่ายให้กับชาวนาที่เขาได้รับความเดือดร้อนหลายคนน่าเห็นใจนะครับว่าต้องกู้หนี้ยืมสิน
ครับ ครับ
ในช่วงที่รอเงินจากรัฐบาล
แล้วจริงๆเนี่ยนะไม่ต้องไปค้านมันทุกเรื่องได้ไหม คือบางเรื่องที่มันควรจะต้องทำอนุมัติให้มันผ่านไปก็ทำไปเถอะ
ครับ
นะคือไม่ใช่ว่าต้องมานั่งขัดขวางกันทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้กระทั่งเรื่องดีๆก็ดันไปขวางอีกซึ่งเรื่องนี้มันไม่ถูกถูกไหมคุณจตุพรถ้าเขาทำดีก็ต้องบอกดี
ใช่ ครับ
อย่างตอนนี้กปปสก็ทำเรื่องปฏิรูปผมก็ชื่นชมว่าเออเสนอเรื่องราวมันสักทีหนึ่งเพราะว่าไม่ใช่เป็นแนวคิดที่ดีว่าควรจะเสนออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานจากการวิเคราะห์สังเคราะห์วิจัยออกมา
เป็นแนวคิดที่ดี ครับ
ไม่ใช่ว่าจะค้านกันเรื่อยไปตะบี้ตะบันอะไรดีก็ต้องชมอะไรไม่ดีก็ต้องว่ากันอย่างวันนี้เนี่ยต้องว่าเลยต้องขอประณามเลยนะครับท่านไปตัดน้ำตัดไฟเขาเขาประมูลไม่ได้
ครับ
ชาวนาไม่ได้เงินเพราะว่าประมูลไม่ได้จะเอาเงินที่ไหนมาให้
อืม ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องประณามและก็เรียกร้องนะครับให้กลุ่มผู้ชุมนุมทบทวนการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชาวนาเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการเคลื่อนไหวครั้งนี้หรือเปล่า
เนี่ย ครับ วันนี้ก็ต้องบอกให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยความเรียบร้อยต้องกลับมาทำงานแล้ว
ยังทำไม่ได้ฮะอาจารย์
นะครับ ไม่ใช่ก็อย่างน้อยป้องกันตัวเองก็ต้องทำได้
ยังติดคำสั่งของศาลแพ่งห้ามปิดกั้นการเข้าไปในพื้นที่สถานที่ต่างๆมีใน1ข้อห้าม9ข้อ
ห้ามปิดกั้น ถ้าเขามากันเยอะแยะเพื่อมาตัดน้ำตัดไฟทำได้ใช่ไหม ไม่ได้เพราะไปทำกับปปช.ปปช.ยังแจ้งความจับเลยไปทำกับศาลแพ่งศาลแพ่งก็ยังแจ้งความแล้วเหมือนกัน
อืม อ่า อ่า
แล้วทำไมทำกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานรัฐนิ่งดูดายเฉยเลยไม่ทำอะไรแถมบางคนไปเป่านกหวีดร่วมกับชาวบ้านเขาอีก
อืม ครับ
นะครับอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการคอร์รัปชันเวลาคุณทำงานคุณต้องทำงานเต็มที่ครับเพราะนั้นหน้าที่ใครที่จะต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดตามพระราชดำรัสพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
นะครับเราต้องน้อมรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมนะครับว่าใครมีหน้าที่อะไรต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
อย่าปล่อยปละละเลยอย่าคอร์รัปชันเวลาเพราะการคอร์รัปชันเวลาทำให้เรื่องต่างๆช้าไปนั้นก็เป็นความผิดเหมือนกันนะครับ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับในคอลัมน์พิเศษในช่วงพิเศษของรายการเราทุกเย็นแบบนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมีคอลัมน์พิเศษกับเรื่องจริงจำนำข้าว
ครับ
มานำเสนอกันเพื่อให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับประชาชนรวมถึงเกษตรกรในโครงการรับจำนำข้าวนะครับในวันนี้เราจะไปดูการช่วยเหลือชาวนา
ครับ
จากเงินงบประมาณที่ทางด้านกกต.ได้อนุมัติเป็นเงินค้างเก่าจำนวน712ล้านบาท
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่ายให้กับชาวนาใน5จังหวัดแล้วก็ถือว่า
แล้วยังมีอีก 20,000 ล้านบาทที่จะต้องทยอยออกมาด้วย
ใช่ ถือว่าชาวนาหลายส่วนนะครับเริ่มได้รับเงินจากโครงการดังกล่าวแล้วนะครับโดยเฉพาะเงินในส่วน712ล้านบาท
ครับ
ที่มีการอนุมัติไปก่อนหน้านี้ใน5จังหวัดเป็นการจ่ายกับชาวนาที่มีใบประทวนในปีการผลิต 2555/2556 ครับขณะเดียวกันนะครับชาวนาหลายคนต่างสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ทำโครงการแบบนี้อีก
ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ชาวนาได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่
แต่นี้ต้องเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ
ยังไงยังไงก็จะช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าโครงการจำนำข้าวก็หมดอายุเรียบร้อย
ต้องรอรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งเดี๋ยว
ใช่ดูว่าเขาจะมีนโยบายนี้หรือเปล่าด้วยเพราะว่านโยบายรัฐบาลใหม่ก็ว่ากันไปตอนนี้ให้สัญญาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเพราะถ้าให้สัญญาอะไรไปปั๊บก็จะเป็นเรื่องเข้ากกต.อีกเพราะว่าสัญญาว่าจะทำนั่นทำนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้คงจะต้องรอรัฐบาลใหม่ให้เขามาจริงๆจังๆ
ครับ ครับ อ่ะ ครับ
ให้ผลการเลือกตั้งนั้นออกมาก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นจากรายการชุดนี้ครับ
เงินสดกว่า 100,000 บาทและสมุดบัญชีธกส.ที่ชาวนารายนี้กำลังให้ทีมข่าวดูเพื่อยืนยันว่าได้รับเงินค่าข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิต 2555/2556 ที่ธกส.นำร่องจ่ายเงินให้กับชาวนาอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีจำนวน 503 รายจากงบกลางที่ได้รับ 105 ล้านบาทแม้ว่าการรับเงินครั้งนี้จะต้องรอนานกว่ารอบฤดูการผลิตที่ผ่านมาแต่ชาวนายังเชื่อว่าโครงการนี้มีส่วนทำให้คุณภาพชีวิตชาวนาดีขึ้นและยังคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศจะมีนโยบายช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะการสนับสนุนการลดต้นทุน
โครงการได้ หมื่นกว่าบาท 12,000นะราคาไอ้14,000ไม่ใช่ 12,000ก็ยังได้หมดแต่ได้ข้าวแล้วข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยดี ข้าวมันเป็นไอ้ หนาวจัดอ่ะ
ในส่วนตัวเราสนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวให้เขาต่อไหม
ถ้าเขาทำได้เป็นดีครับดีที่สุดเลยก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้าจำนำข้าวชาวนาเนี่ยอ้าปากได้ลืมตาอ้าปากได้เลย
สอดคล้องกับชาวนารายนี้ที่แสดงความดีใจที่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวกว่า 300,000 บาทโดยจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้หนี้ที่หยิบยืมมาก่อนหน้านี้เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันและส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็นทุนหมุนเวียนเตรียมทำนาในฤดูการผลิตต่อไปซึ่งหลังจากนี้จะต้องปรับตัวในการลดต้นทุนให้มากขึ้นโดยการลดใช้สารเคมีแต่ยังคงหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศจะนำนโยบายรับจำนำข้าวมาช่วยเหลือชาวนาอีก
อยากให้ได้ใช่ละ อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วย ไม่งั้นก็ช่วยรับจำนำราคาข้าวอย่างเก่า อยากแบบนั้นอ่ะ
ว่าจะรอนานนิดนึง
รอนานหน่อยก็ไม่เป็นไร
ทั้งนี้ธกส.ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาที่มีใบประทวนคงค้างในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี 2555/2556 หลังได้รับเงินงบกลางจำนวน 712 ล้านบาทมาแล้วซึ่งในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว 503 รายเป็นเงินกว่า 105 ล้านบาทซึ่งจะจ่ายได้ครบภายใน 1-2 วันนี้ขณะที่อีก 4 จังหวัดคือฉะเชิงเทราเพชรบูรณ์อุทัยธานีและปราจีนบุรีมีชาวนาที่ยังคงค้างไม่ได้ค่าจำนำข้าวกว่า 3,000 รายและยังคงรอรับเงินงบกลางส่วนนี้อยู่และคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ครบภายใน 2 วันนี้เช่นกัน
เรื่องจริงจำนำข้าวในช่วงนี้นะครับยังไม่หมดเพียงแค่รายงานพิเศษนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยในรายการโดยเฉพาะเรื่องของกองทุนช่วยเหลือชาวนาที่ถือว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนช่วยกันบริจาคช่วยเหลือชาวนาที่ถือว่าวันนี้นะครับมีรายได้เข้ามาในกองทุนดังกล่าวแล้วประมาณ800กว่าล้านบาทแล้วก็อีกไม่กี่วันก็คาดว่าน่าจะครบ 1,000 ล้านบาทตามที่ธกส.ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะเป็นกองทุนในการช่วยเหลือชาวนาในด้านต่างๆโดยเฉพาะการจ่ายให้กับโครงการรับจำนำข้าวที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ทางด้านคุณนิพัฒน์นะครับเกื้อสกุลนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มาร่วมพูดคุยในรายการร่วมกับอาจารย์วุฒิพงษ์แล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ายินดีนะฮะที่มีประชาชนคนที่มีจิตศรัทธา
ครับ อืม
ช่วยเหลือทางด้านชาวนาในการบริจาคเข้าร่วมกองทุนกับธกส.ในฐานะที่ธกส.ทำโครงการนี้มองภาพที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันตอนนี้ได้800กว่าล้านแล้วเป็นไงฮะ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณชาวไทย
ครับ
ทุกคนนะครับที่ร่วมบริจาคและก็สมทบ
ครับ
เข้ากองทุน
ครับ
นะครับนอกจากนี้ก็รวมไปถึงบริษัทห้างร้าน องค์กรทั้งที่เป็นภาคเอกชนและภาครัฐนะครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนว่าเมื่อเช้านะครับท่านเจ้าอาวาสวัด เขาสาบ
ครับ
ตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับท่าน
โอ้ระยอง
อ๋อ
มีจิตเมตตาท่าน
โอมาด้วยครับ
สมทบ10 ล้านบาท
โอ
10 ล้าน
้
นะครับ
โอ้โหเอาเงิน
สมทบในรูปแบบที่2คือ
คือไม่รับผล
ไม่เอา
ไม่มีผล
ตอบแทน
ดอกเบี้ย
ตอบแทนนะครับ
อืมครับ
และก็จะมีวัดหรือมูลนิธิองค์กรสาธารณกุศลอีกหลายแห่งที่แ
ครับ
ครับ
จ้งความประสงค์มาจะบริจาค
โอ้
โอ้ต้องอนุโมทนาจริงๆเลยนะครับเป็น
ครับ
อืม
เรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วก็
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่คนไทยนั้นช่วยกันเพราะคิดว่าคนไทยทุกคนกินข้าว
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกไหมครับเรากินข้าวเป็นอาหารหลักแหละวันไหนไม่ได้กินข้าววันนั้นจะรู้สึก
รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณชาวนาที่ปลูกข้าว
ใช่
อืม
ให้เรากินทุกวัน
แล้วเราข้าวเมืองไทยเนี่ยขายถูกมากเมื่อเทียบกับข้าวหลายๆประเทศ
ครับ
ครับ
ยิ่งข้าวญี่ปุ่นเนี่ยไปกินที่ญี่ปุ่นข้าวนี่แพงมาก
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าขายที่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
แพงกว่าขายส่งออก
โอ้
10กว่าเท่า
ครับ
ใช่
นะครับ
ต้องถามคุณนิพัฒน์ต่อเลยครับว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้กับกองทุนดังกล่าวอยากจะอธิบายสักนิดนึงว่ากองทุนช่วยเหลือชาวนาวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งของธกส.เพื่ออะไรฮะ
ครับอย่างนี้ครับโครงการรับจำนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตปี 56/57 เนี่ยเราเริ่มมาตั้งเดือนตุลาคม
ครับ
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 เพิ่งปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
อืม
นะครับก็มี เกษตรกรชาวนา 1,500,000 รายนะครับ
ครับ
ครับ
มาจำนำข้าวเปลือก ไว้ที่ 11 ล้านตัน
ครับ
อืม
วงเงินมูลค่าข้าวตามใบประทวนก็
ครับ
180,000 ล้านบาท
ครับ
180,000 ล้านครับ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็ได้ทยอยจ่ายเงินให้กับชาวนาไปแล้วประมาณ
ครับ
37% คือ
อืม
71,000 ล้านบาท
ครับ
คือมีชาวนาส่วนหนึ่งที่มารับจำนำตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา
ครับ
ครับ
เอาข้าวมาจำนำรับ ใบประทวน
ครับ
มาขึ้นเงินกับธกส.ไปแล้ว
ครับ
71,000 ล้านบาท
70,000 กว่าล้านครับ
ตอนนี้ที่ยังเหลือค้างอยู่
อืม
นะครับก็ประมาณ 950,000 ราย
ครับ
ครับ 950,000 รายก็อยู่ในวงเงินประมาณ
อ๋อ ครับ
119,000 ล้านบาท
อืม
ชาวนากลุ่มนี้เองที่เขาเริ่มมีความเดือดร้อนเพราะว่า
อืม
จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจำเป็นต้องเอาไปลงทุนในการผลิต
ครับ
ฤดูกาลใหม่ก็มีความกังวล
อืม
นะครับธกส.เองนี่ ในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐบาล
ครับ
นะครับ
ครับ
ได้รับคำแนะนำได้รับข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชน
ครับ
ครับ
ว่าธกส.น่าจะเป็นตัวกลางนะครับในการรับเงินบริจาคหรือเงินสมทบ
อ๋อ
จากพี่น้องคนไทยที่ใจบุญ
ครับ
ครับ
รวบรวมมาแล้วก็เอาเงินนี้ไปจัดสรรจ่ายให้กับชาวนา
อืม
ในระหว่างที่รอเงินจากรัฐบาล
ครับ
ครับ
นะครับคณะกรรมการธกส.เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้มีมติเห็นชอบให้ธกส.เนี่ย ตั้งกองทุนขึ้นมาเรียกว่ากองทุนช่วยเหลือชาวนา
ครับ อืม
อืม
เพื่อระดมทุนจากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
นะครับ
กองทุนนี้มีสามประเภทสามแบบ
กองทุนมี 3 รูปแบบนะครับ
ครับ
ครับ
รูปแบบที่ 1 เป็น เงินบริจาค
ครับ
นะครับท่านที่มีจิตใจเป็นบุญกุศลก็สามารถที่จะ
อืม
บริจาคได้ตามจำนวนที่ประสงค์
บริจาคทิ้ง ให้ไปเลย
ครับก็เป็นการบริจาค
ครับ ครับ
ครับ
รูปแบบที่ 2 เป็นการสมทบเงินเข้ากองทุนแบบไม่มีผลตอบแทน
ครับ
ซึ่งผู้สมทบ
อืม
ก็สามารถที่จะรับเงินคืนได้เมื่อ สิ้นสุดโครงการ
เมื่อ สิ้นสุดแล้วครับ
ครับ
เรากำหนดสิ้นสุดโครงการวันที่ 31 ธันวาคมปี
ครับ
57 แต่ระยะเวลาในการรับเงินบริจาคหรือรับเงินสมทบเนี่ย
อ๋อสิ้นปี
ครับ
เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม
ครับ
ครับ
จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนประมาณ 4 เดือน
ครับ
อืม
กองทุนนี้ตั้ง เป้าหมายว่าน่าจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยบริจาคและสมทบได้สัก 20,000 ล้านบาท
20,000 ล้านบาท
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนกับการที่เราช่วยเหลือสังคมด้วย
ถูกต้องครับ
คนไทยนี่ทุกครั้งที่กินข้าว
ครับ
อืม
ก็คิดถึงชาวนา
ครับ
ก็มาบริจาคกันนะครับ
ครับทีนี้ในรูปแบบที่
ครับ
3 ก็สำหรับผู้
อ่า
สมทบ
ครับ
แต่ก็ หวังผลตอบแทนนะครับเป็นการสมทบเงินเข้ากองทุนแบบมีผลตอบแทน
อืม
ครับ
กองทุนก็จะมอบผลตอบแทนให้ในอัตราร้อยละ
เป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์ประมาณนั้น
0.63 คล้ายๆแบบเป็นเทียบเคียงกับเงินฝากออมทรัพย์
ครับ ครับก็เรียกว่า
อืม
ของธนาคารทั่วไป
ถ้ามีเงินเหลือๆไปที่ไหน
เปลี่ยนที่ฝาก
มาฝากไว้ที่นี่กันแล้วกัน
ครับ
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 อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนาหลายคนบอกว่าถ้าฝากแล้วจะมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าจะได้เงินคืน
ครับ
ขออนุญาตเรียนว่า ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ก็ได้คาดการณ์ว่าจะสามารถระบายข้าว
อืม
ได้เดือนละประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าตีว่าประมาณเดือนละ10,000 ล้านบาทก็คงใช้ระยะเวลาประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะซึ่งแน่นอนนะครับช่วงนั้นคิดว่า รัฐบาลสามารถที่ระบายข้าวได้ก็จะสามารถเอามาเงินมาคืนให้กับผู้สมทบได้
ครับ
อืม
ก็เรียกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็ถือว่า มีรัฐบาลเป็นประกัน
ครับ
ครับ
อืมในโครงการ
ใช่เพราะทางนั้นธกสรัฐบาลเป็นประกัน
ถูกต้องครับ
อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ครับ
ก็ถือว่าไว้วางใจได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวมาถามกันต่อเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้จะได้ครบประมาณ1,000 ล้านละวิธีการจ่ายให้กับชาวนาหรือว่าวิธีการที่จะช่วยเหลือชาวนาหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับท่าน
คือวันนี้น่าจะเป็นวันแรกที่กองทุนกำลังจะพิจารณาจัดสรรเงิน500 ล้านบาทแรก
ครับ
ลงพื้นที่
อ๋อครับ
นะครับ ซึ่งคาดว่าเม็ดเงินเนี่ยน่าจะไปถึงสาขา ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1,200 สาขาทั่วประเทศของธกสนะธก
ครับ
อืมอืม
สนะครับ ก็สาขา ก็จะแจ้งให้กับชาวนาที่มาขึ้นทะเบียนใบประทวนไว้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีการจ่ายให้
แล้วขั้นตอนในการที่จะลงพื้นที่หรือว่าจะต้องจ่ายให้ชาวนาคนไหนเนี่ยเรียงยังไงครับ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเกษตรกรได้เอาใบประทวนมาขึ้นทะเบียน
ครับ ครับ
ไว้กับธกสก็จะมีลำดับคิวติด
อืม
อืม
ประกาศไว้ที่หน้าสาขาทุกแห่งของธกส
ครับ
เกษตรกรสามารถที่ไปเช็คได้ว่าตัวเองอยู่ลำดับคิวที่เท่าไหร่
อ
นะครับ
ครับ
ืม
กองทุนก็จะจัดสรรเงินไปยังสาขาตามสัดส่วน ข้าวเปลือก
ครับ
ครับ
ของใบประทวนที่เหลืออยู่นะครับ
อืม
วันนั้นก็เรียกว่าคิวมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
มีคิวเป็นไปตามคิวครับ
ถึงเวลาใครมาก่อนก็ได้ก่อนใครมาทีหลังได้ทีหลัง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีเงินทองลงพื้นที่ต่างๆพื้นที่นะครับจัดยังไงครับ
ครับ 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 พื้นที่ก็จัดไปตามสัดส่วน
ครับ
อย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้ วงเงินใบประทวนทั้งหมด 119,000 ล้านบาท
ครับ
ครับ
นะครับสมมุติว่าเชียงใหม่ยังมี ใบประทวนที่ยังค้างจ่ายอยู่800 ล้านบาท
อืม
ครับ
เป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ทุกๆ 500 ล้านบาทหรือ 1,000 ล้านบาทก็จัดสรรไปตาม
อ๋อ ครับ ก็จัดตามเปอร์เซ็นต์
อ๋อเฉลี่ย
เปอร์เซ็นต์
ของทั้ง
ไป
ครับ
ประเทศเฉลี่ยกันเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันไป
นะครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วตอนนี้แหละครับที่ มีการจ่ายไปเนี่ยมีการลัดคิวมีอะไรไหมครับบางคนบอกว่าแม่เอ๊ะถ้าเป็นพื้นที่ของรัฐบาลได้ก่อนพื้นที่ฝ่ายค้านได้ทีหลังนี่
อ่า
อันนี้ยืนยันครับไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่า
จริงหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาจะตรวจสอบกันเอง
ครับ
ครับ
ก็มีลำดับคิวชัดเจนทุกคนจะรู้ว่าตัวเองอยู่คิวไหน
ครับ
ลำดับที่เท่าไหร่
อืมอืม
นะครับ
หรือว่าจะแยกจังหวัดจังหวัดนี้สำคัญกว่าจังหวัดนี้เป็นฐานเสียงของรัฐบาลจ่ายก่อน
ยืนยันว่าไม่มีครับ
ไม่มีเขา
ไม่มี
ครับ
เรียกว่าหารเฉลี่ยกันเลยทั้งประเทศ
หารเฉลี่ยกันครับ
นะครับแล้วตอนนี้แหละครับเรื่องของที่ขาราคาข้าวที่เขาขายกันประมูลกันไปหรือกระทรวงพาณิชย์ขายออกไปเงินจะมาเข้าที่ไหนล่ะครับ
คือหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ระบายข้าวหรือขายข้าวได้ก็จะ
ครับ
โอนเงินมาให้ธกส
ครับ
อืม
ธกส.ก็ จ่ายให้กับชาวนา
ครับใช้ขั้นตอนเดียวกันไหมครับก็คือเกลี่ยกันไปเหมือนกัน
อืม
เช่นเดียวกันครับ
อ๋อครับ
อย่างยกตัวอย่างกรณีเดือนมกราคม
อืม
ครับ
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ระบายข้าวได้ 10,000 ล้านบาท
ครับ
ครับ
กุมภาพันธ์ก็10,000 ล้านบาทแล้วก็เอาเงินนี้มาทยอยจ่ายให้กับ
ครับเห็นบอกว่ามีงบประมาณบางส่วนได้มาด้วย
ชาวนา
ใช่ไหมครับที่กกตเนี่ยรัฐบาลเสนอที่กกตกกตอนุมัติมาแล้ว
ครับ
นะครับงวดล็อตแรกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
712 ล้านบาท
712ล้านบาทล็อตที่2 อีก 20,000 ล้านบาท
จ่ายใน 5 จังหวัดก่อน
ครับ
จ่ายที่ไหนครับ
712 ล้านบาทนี่เป็นโครงการเก่าคือโครงการพิธีพันธ์ผ่านมานะครับ
เก่า ปี 55 ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ เราได้เงินมา636 ล้านบาท
ครับ
อืม
นะครับก็ทยอยจ่ายให้กับ
ทยอยจ่าย
ชาวนา
ครับ
3,000 กว่าราย
แสดงว่า 5 จังหวัดนี้ก็เริ่มได้ตังค์กันละ
ใน 5 จังหวัด แต่นี่เป็นฤดูกาลเก่านะครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้ว20,000กว่าล้าน20,000ล้านที่จะได้มาอย่างไร
20,000 กว่าล้านก็ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการในการดำเนินการ
อ๋อ
อืม
ให้ได้มาทันทีที่ธกส.
ครับ
ครับ
ได้เงินมาเราก็จะรีบจ่ายให้กับชาวนา
ครับ อืมก็เรียกว่าไม่น่าจะนาน
แสดงว่าระหว่าง รอ20,000กว่าล้านเนี่ยในกองทุนช่วยเหลือชาวนาอาจจะจ่าย ไปก่อน
ถูกต้องครับ
เพื่อจะให้ชาวนาได้รับเงินบางส่วนไปก่อน
ครับ
ใช่ครับก็เยียวยาอย่าให้พี่น้องชาวนาเดือดร้อนมาก
อ่า
ครับ
อ่าครับตั้งเป้ากองทุนนี้สักเท่าไหร่ดีฮะท่าน
กองทุนตั้งเป้าไว้ 20,000 ล้านนะครับ
20,000 ล้าน
ครับ
ผมขออนุญาตเรียนว่า ในหลายจังหวัดนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ได้ให้ความกรุณารับเป็น แม่งานหลักในการขับเคลื่อน
อ๋อครับครับ
อืม
ก็คิดว่า
เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมหรือจังหวัดสระบุรีขออนุญาตเอ่ยชื่อจังหวัดนะครับ
อืมครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าท่านก็ เป็นกำลังสำคัญในการที่จะระดม คนในจังหวัด
ครับ
มาร่วมบริจาคและก็สมทบเงินทุน
อืม ครับผู้ว่าสระบุรีนี่ก็เก่งมากเลยนะ
อืม
ครับ
เพราะชื่อเก่งด้วย
ครับ
อ่า
ชื่อผู้ว่าอะไรชื่อเก่งชื่อเล่น
ครับ ครับหลังจากนี้เราจะมีการรถโชว์หรือว่าจะมีการแนะนำประชาสัมพันธ์อะไรต่อไหมฮะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ที่มาบริจาคหรือสมทบก็จะเป็นรายย่อยทั่วๆไป
ครับ
ธนาคารโดยกองทุนกำลังที่จะ จัดโรดโชว์คือไปพบปะหรือว่าไปหารือกับสมาคมการค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาคมธนาคารไทย
อ๋อ
ครับ
ครับ
สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าซึ่งก็มีเครือข่าย
อื
ทุกจังหวัด
มใช่
อืม
นะครับไปขอความร่วมมือให้เผยแพร่ในกลุ่มสมาชิกของสมาคมการค้า
ครับ ครับ
ครับ
นะครับก็คิดว่า
อ่า
องค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็จะมีงบ CSR
ครับ
อืม
ก็จะช่วยสมทบหรือบริจาคได้
อืมบริจาคบอกให้
อีกทางหนึ่ง
ในวงเงินที่สูงขึ้น
เปล่าก็อาจจะมีครับ
เออใช่ใช่ถามจริงๆครับท่านครับกรณีโครงการรับจำนำข้าวปัญหาการจ่ายเงินล่าช้าธกสถือว่าเป็นคนกลางในการจ่ายเงินให้กับชาวนา
ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ดีไหมฮะ
เนื่องจากว่าธกส.ทำงานใกล้ชิดกับชาวบ้านเราได้กำชับให้พนักงานไปสร้างความเข้าใจ
ครับ
กับเกษตรกรลูกค้าว่า
ครับ
ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นมันเกิดเนื่องจากอะไรแต่ก็ต้องยอมรับว่า
อืม
คนที่เขาเดือดร้อนก็มีเดือดร้อนจริงๆก็มีคนที่เขารอได้ก็รอ
ก็มี ครับ อืม
ผมขออนุญาตเรียนว่า ธกส.เองในบทบาทหน้าที่เราก็พยายามที่จะช่วยทำอย่างเช่น ชาวนาที่เขามีความกังวลในเรื่องของต้องหาเงินมาชำระหนี้
ครับ
อ่าใช่ฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบนอกระบบ
ใช่
ครับ
นะสำหรับหนี้ของธกส.ที่จะถึงเดือนมีนาเนี่ยเราก็
ครับ
ครับ
ขยายระยะเวลา
อ๋อ
ชำระหนี้ออกไปให้6เดือน
อ๋อธกสก็ช่วยพักชำระหนี้6 เดือนให้เรียบร้อยแล้ว
ขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไป
อ๋อครับ
นะ 6 เดือนสำหรับ
อ๋อเป็นการช่วยเหลือ
ครับ
รายที่คิดว่า มีความลำบากจริงๆจะ
ครับ
อ่า
ขอขยายไปปีหนึ่งเราก็จะพิจารณาอนุมัติให้เป็นรายๆไป
ครับ
อืม
อันนี้ประเด็นมาตรการที่1 มาตรการที่2เนี่ยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จำเป็นต้องการเงินทุนไปลงทุนในฤดูการผลิต
ครับ
ครับ
ใหม่
อืม
ก็สามารถที่จะมาติดต่อ
อืม
รับสินเชื่อ
ขอกู้ได้เพิ่มเติม
ปกติของได้เพิ่มเติม
ครับก็
กู้ไปก่อน
ธกส. ได้อีกครับ
เรียกว่าช่วยเต็มที่เลยใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ในภาระบทบาทหน้าที่ปกติของธกส.
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
ท่านครับแล้วตอนนี้เนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดผิดถูกถูกเรื่องธกสมีบางคนเอาข้าวมาให้ธกส
ครับ
คิดว่าธกสรับข้าวแล้วจ่ายเงินให้
ครับ ครับ
อันนี้มันจริงไหมครับ
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะว่าธกส.เป็นสถาบันการเงินหน้าที่เราก็คือว่าระดมเงินจากผู้ฝาก
ครับ
แล้วก็ไปปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกร
อืม
ครับ
ชาวไร่ชาวนาทั่วไป
ครับ ครับคือไม่มีหน้าที่ไปรับข้าวมาสีแน่นอน
ใช่ครับตามหน้าที่ตามกฎหมายเราไปซื้อไปเป็นตัวแทนหรือเป็นกระทำการซื้อไม่ได้ครับ
อ่า ครับ
ครับ
มีไหมฮะที่ชาวนาหลายๆคนเข้าใจปัญหาแล้วก็รอการจ่ายเงินได้
ส่วนใหญ่ฮะชาวนาเขาเข้าใจและก็รอครับเพราะว่าคือมั่นใจว่าไม่ว่ารัฐบาลนี้หรือรัฐบาลไหน
อ่า
ครับ
ครับ
มาเกษตรกรมีใบประทวนอยู่ในมือรัฐบาลก็ต้องจ่ายตังค์
ครับ อืม
ครับ
ให้เกษตรกรอยู่แล้วไม่
อ่า
มีคนถามเรื่องใบประทวนนิดหนึ่ง
ช้า
อ่าใช่กำลังจะถามพอดี
ว่าใบประทวนเนี่ย <coughs> มีหมดอายุหรือเปล่า
เออเพราะมันมีการสร้างข่าวว่า
ไม่มีครับยืนยันไม่มีครับ
มันมีการสร้างข่าว
ไม่มีครับไม่มีครับ
เฮ้ยโครงการมันจะหมดแล้วนะมันจะหมดอายุตามด้วยหรือเปล่า
ไม่มีหมดอายุครับ
ยังสามารถถือได้เป็นเงินรองเงินได้อย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นโครงการดีๆนะอยากจะให้ท่านฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่เขาดูรายการอยู่แล้วก็อยากจะมาเข้าร่วมโครงการร่วมบริจาคในกองทุนดังกล่าวต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างฮะ
ครับ
ฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่เป็นลูกค้าธกสนะครับว่าตอนนี้ถ้าได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของ หนี้สิน
อืม
ที่มีอยู่นะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อขอขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไปได้
ครับ
หากประสงค์เงินทุนที่จะไปลงทุนทำการผลิตฤดูใหม่ก็มาติดต่อที่ธกสสาขา
ครับ
ธกสยังมีปริมาณเงินเม็ดเงินที่จะสนับสนุนได้
ได้ทุกสาขา ครับผมเราเตรียมเงินไว้ 80,000 ล้านบาทสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลงทุนฤดูกาลใหม่
ครับ ครับ
อืม
นะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนไปยังพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ชาวนากำลังเดือดร้อน
ครับ
นะฮะสังคมไทยเป็นสังคมของความเอื้ออาทร
ครับ
อืม
นะครับเรา ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับ
นะครับก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับทั้งที่ ในรูปแบบของการบริจาคและก็การสมทบเงิน
ครับ
ครับ
เข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวนาในยามที่ชาวนาเดือดร้อนนะครับ
ครับก็เป็นโครงการที่ดีๆที่น่าสนใจจริงๆนะครับและคิดว่าชาวไทยทุกคนที่มีเงินทองเหลือใช้เหลือจ่ายอะไรเนี่ย
ครับผม
ครับ
ก็มาสมทบทุนในโครงการนี้ได้
ครับ
อืม
ครับ
รับตั้งแต่กี่บาทขึ้นไป
บริจาคนี่ไม่จำกัดจำนวนครับ
ตั้งแต่1 บาทขึ้นไป
อ๋อ
แต่ถ้าสมทบนี่เป็น
ได้เลย
1,000 บาทขึ้นไป
อ๋อ
นะครับ
อืม
ก็ถ้ามาสมทบก็จะได้ ใบรับเป็นหลักฐานเอาไว้นะฮะ
ครับ
ขออนุญาต
อ๋อเป็นหลักฐาน
นี่เป็นตัวอย่าง
ในกองทุน
นี่ข้างหลังเขียนว่ากองทุนช่วยเหลือชาวนาด้วยใบสมทบ
กองทุนชาวนาแล้วก็จะ
อ่า
ทุน
มีชื่อผู้บริจาค
ครับ รู้สึกท่านก็สมทบไปเรียบร้อยแล้ว100,000
คือเป็น
บาท
ก็เป็นพนักงานธนาคารก็จำเป็นต้อง
ครับ
ทำ
<laughs> แต่ท่านก็ถือว่าช่วยเหลือชาวนาไปด้วยเหมือนกันครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่นำมาฝากกันแล้วก็เป็นการช่วยเหลือชาวนาอีกทางหนึ่งเป็นการช่วยเหลือคนไทยด้วยกันที่ถือว่าคนไทยเนี่ยไม่ทอดทิ้งกันวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิพัฒน์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณ
ครับ
ครับความยินดี
มากครับ
ขอบคุณครับ
ครับความยินดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาทันสถานการณ์กันต่อครับ